กาแฟคัวซองได้แล้วคะ่ะขอบคุณคะ่ะนี่เงินทอนคะ่ะเฮ้ยทอนเงินเกิน,น,นด้วยเหรอครับคุยพี่ดีมากเลยขอบคุณมากนะคะเงินเอามาหมดเลยครับพี่เมื่อกี้แบงค์ปลอมเดี๋ยวหนูเอาแบงค์จริงให้นะคะอันนี้แบงค์จริงค่ะหุยเป็นคนดีจังเลยถือว่าเป็นการตอบแทนนะครับเดี๋ยวผมคืนโทรศัพท์ให้นะครับเมื่อกี้ผมหยิบมา โอ้พี่ขอบคุณมากเลยค่ะไม่งั้นที่ร้านไม่มีโทรศัพท์ใช้แน่เลยงั้นเดี๋ยวหนูคืนกุญแจรถพี่ค่ะเมื่อกี้หนูแอบหยิบมาเมื่อกี้นี้โอ้ใจดีจังเลยครับเดี๋ยวงั้นผมคืนไอแพดอีกเครื่องหนึ่งแล้วกันนะครับวันนี้หยิบมาเหมือนกันโอ้ขอบคุณมากนะคะไม่งั้นเดี๋ยวลูกค้าไม่มีดูเมนูแน่ๆเลยงั้นเดี๋ยวของครัวซองคืนนะคะเดี๋ยวเอาอันที่มันไม่ตกพื้นให้ค่ะขอบคุณมากนะครับที่เปลี่ยนใหม่ให้ช่วงนี้ต้องระวังนะครับมิจฉาชีพเยอะมากเลยระวังตัวนะครับใช่ค่ะระวังตัว